1ครับ สมรรถนะให้มาพร้อมนะครับคันนี้คือบอกเลยว่าครบเครื่องอะไรนะครับ ทีโม่ 23,000 นับ1ครับ ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ กิน 24,000 ครับ ประตูปีกนกกว้างๆเลย
เอามาสะสม
จะเปิดไม่สุดขนาดนี้คืออันนี้คือเปิดให้สุดเลย
สะสม
พร้อม
เอาแล้ว
สวยๆงามๆครับ
พี่ซื้อให้ผมเหรอเอาดิ
เฮ้ยซื้อเองไง
25,000 นับ1ครับ กิน 26,000 ครับ
เฮียมันสวยมากเลย
ตอนนี้อยู่ที่กรีน 26,000 นับ1ครับ
เฟอร์รารี่เลยนะ
สวยจริงคันเนี้ย
อยู่ที่คุณกรีน 26,000 นับ
27,000
ทีโม่ 27,000 นับ1ครับ
27แล้วเหรอ
กรีน 30,000 ครับ
โอเค 30,000แล้ว
อ่ะงั้นเอาป้ายทะเบียนไปเลยครับกับรถอาเพตรานะครับ
แล้วมันให้กุญแจรถยังไงวะ
ก็ยัดเข้าตัว
กุญแจรถ
อยู่ที่กรีน
อ๋อ
แต่มัน
30,000
ถ้ารถประมูลมันต้องเป็น
แค่
2ครับ
ถือไว้เฉยไม่ต้องใช้อะไร
วูฟ 32,000 นับ1ครับ
สัตว์ 32,000แล้ววะ
แจ้งเลข ID ให้นิดหนึ่งครับ
ไอ้เหี้ยกูว่าตบสี่
1926ครับ
1926 อยู่ที่คุณวูฟนะครับกรีน 33 นับ1ครับ
จีน33แล้ว
35ครับวูฟ1926
วูฟ 35ครับ
35,000 บาทแล้วครับผม
37ครับอยู่ที่กรีน
40,000ครับ
40,000แล้วครับผม
เหี้ยเคก็มันสวยอ่ะต้องยอมอ่ะ
45ครับวูฟ
45แล้วเอาหูเอาวะ
แรงเอาผ่านแม่งกระจอกไปเลยเฮีย
เออ แต่มันสวยกว่าเยอะอ่ะ
โอเคราคามาถึง
คนมันชอบแนวนี้มากกว่ามันทรงสปอร์ตมากกว่า
เออ
มันดูดุกว่า
ให้ป้ายทะเบียนด้วย
จบคือขับออกไปนี่ขับได้เลยอ่ะดูเสร็จ
กูตกว่ะ
ตอนนี้อยู่ที่กรีน 50,000
จริงข้างหลังว่าคุย
ไอสัตว์กิน 50,000 เลยนะ ไอ้เหี้ยคันนี้ 50,000 เลยนะ
อยู่ที่คุณกรีน 50,000 นับ2ครับ
ทะลุ
มันน่าจะกระจอกแหละเพราะมันน่าเปิด
อย่างเงียบ
กระชามากกว่านี้
ผมใจไม่ดีเลยตอนนี้
ใช่ใช่กิฟเลย
เหมือนครับ
แล้วเปิดกระชากันเป็นแสน
บินหรือเปล่านะครับโอเคอ๋อยังอยู่นะทุกท่านยังอยู่กันเนาะตกใจกับราคาลุงทีโม่ว่าไงครับลุงทีโม่ว่าไงฮะตอนนี้อยู่ที่คุณกรีน 50,000 นับ3แล้วนะครับวูฟอยู่ไหนคุณวูฟอยู่ไหนครับ คุณรู้หายไปไหนละ
หลุดกูว่าหลุด
นะครับตอนนี้อยู่ที่คุณกรีนนะครับ 50,000 นะครับ นับ 4 ครับ โอเคนะครับถ้า ไม่มีใคร ที่จะ บิดเพิ่ม ขออนุญาตจบประมูลไปที่ คุณกรีน 50,000 นับ 5 ครับยินดีกับคุณกรีนด้วยครับรถ อาเพต้า
มากินไปรับรถ
ฟอร์เรรี่ 50,000 ครับ ขึ้นมาบนเวทีเลยครับคุณกรีนครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับคุณกรีน เนี่ยไปหากับคนไม่หล่อคนนั้นเลยครับ
มันช่วยอะไรวะไอ้พวกนั้นรถอะ
ฮะ
เท่
หนีตำรวจไง
เท่ เท่อย่างเดียว
เท่จริงๆผมว่าไอ้คันแถมคันนี้ดีดีกว่าเยอะเลยตาส้ม
เท่หนีตำรวจ
ตาส้ม ไอไอคันแถมของเดือนนี้ที่เป็นคันสีฟ้าผมว่าสวยกว่าเยอะเลย คันนั้นน่ะสวยที่เปิดประทุนอะ เป็นเบนซ์อะ
อืม
แต่หมดไปแล้ว รอเดือนหน้า
โอเค ผมไปดูรถมาแล้ว แล้วรถคันต่อไป
คันต่อไปแล้วคันต่อไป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 
ของใครหลายๆท่าน
มาอีกแล้ว
คือถือว่าเสียนี่
กูจะไปหลายทีแหละ
GTA มันขึ้นชื่อว่ามันเป็นเกมขับรถพี่ตูน
ก็มันขับรถแข่งกันนะเดี๋ยวมันก็มีขับรถแข่งไม่นู่นไม่นี่
ใช่ story ทุกอย่างขึ้นอยู่กับรถ
ผมไปใครปลาดีกว่าเราดูตาส้มมันเนี่ยเมื่อกี้แม่งสวยจัด
โอเคโอเค
และขออนุญาต
จนวิ่งกลับมาคิดดูดิ
ขอพบกับ ลัมโบกินี่ครับ
แลมโบอีกแล้วเหรอ
ก็เหมือนเดิมไม่สวยเลย อาจจะเพิ่มสักความเร็วเลย
นะครับรถคันนี้ มาพร้อมกับ
ทำก่อนเลย เฉยๆอ่ะ
เปิดประตูให้ด้วยนะครับเปิดประตูให้ด้วยครับ
ขับแท็กดีนะผม save กันเยอะ ไปแล้ว เห็นแลมโบแล้วแบบ ขัดใจ อืม
ขายเป็นเงิน OC ครับ
จริงป่ะ
ไม่รู้ คิดว่า
ไอซี
ไม่ก็ IC มันดูมันหมดแล้ว เมื่อกี้แม่งยังจบแค่10 กว่าล้านนี่
ก็ไอซีต่อเลย ไอเลโอเลย แต่ไม่น่าแพงคันเนี้ย
อ่ะไอสัตว์
เป็นไร
มันเป็นรถกาชาเดือนหน้า <laughs> เอามาโชว์ไอ้ควาย
เฮ้ยเจอกู มีกี่คันอะ
ไม่รู้
แต่ต้องถามเนี่ยมีกี่คัน
ถามใครอ่ะ
ไม่ มันบอกไหมว่ามีกี่คัน
ไม่ได้บอก
เออเจอกัน แต่ผมชอบเฟอร์รารี่เดือนนี้ได้มากกว่าวะ
เบนซ์เนี่ย
เออเบน
นี่ทำล้อปะกูอยากได้ทำล้อ
มีจักรยานด้วย
จองไว้ก่อนได้ไหมคะ
เดือนหน้าครับ
จ่ายเงินมัดจำไว้ก่อนได้ไหม
แต่ว่ามันสวยดีนะนี่
มัดจำไว้ก่อนได้ไหม
เอาละครับหนึ่งเทามีทอนครับไม่ใช่
ไอ้เหี้ยใบเดียวก็ได้แล้วไอ้สัตว์
นี่ พี่อาร์ต
ไหนเจอกันเดือนหน้าผมจัดแน่
ถามให้เอาไหมมีจำกัดไหม
แต่ไม่เรารอการันตีเลยแล้วก็แย่งกัน
เอา เนี่ยเอาคนไปหลอกกันนะเนี่ย
ไฟหน้าสวยนะ
สวยคันนี้สวย
ไปดีกว่า
คืออะไร
ไอ้สัตว์รถหาย พี่อาร์ตมารับหน่อย
ไม่ไปกดตรงนี้ไงมันมีให้เอารับอ่ะ ไม่
โอ้ได้อะตรงเนี้ย
ไม่แล้วมันประมูลหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
มันพาได้เหรอตรงเนี้ย
มีพาว
ไอ้ที่ลืมล็อกรถเหรอวะ
มีพาวมีครบเลย
มีเปล่า
ตรงปั๊มอ่ะเขาวิ่งไปปั๊มไหม
ไม่รู้อยู่เนี่ย
มี มันเก็บได้หมดเลยเออ
ไม่ขึ้นแมปอีกเฮีย
เออก็
ต้องวิ่งแบบ
ต้องวิ่งออกมาให้ได้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวจะขึ้น
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แบบก็ไม่โหลด ป่วยลืมล็อกรถเหรอวะ จะตังค์กูมีไหมเนี่ย
มีดิ
ถึง4,000ได้อยู่มั้ง
ต้องไม่ไปขายของก่อนหมุนดีๆ ให้เขาไปเล่นในตู้ปลาวะน่ะ เอ้าลี
รถใครวะเนี่ยขโมยได้ปะ
ไปเฮียร้านไอ้เฮียแม่งลีพอดีสัตว์เอ้ยไม่ทัน
อะไรลี
ตลาดกลางไง
ลีแล้วเหรอ
อืม ผมอยู่ไกลอยู่
ลีก็จะขายแล้วไม่รอแล้ว ใครเขาเอารถกูไปสัตว์ น่ากระทืบ
รถอะไร
รถหาย